วันนี้จะทำแกงพะโล้เราจะมาดูเครื่องนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยสามเกลอเขาเรียกเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะตัดสั้นๆนิดนึง ตำ ใส่เกลือลงไปด้วย ได้หมูสามชั้นมาเราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะเราใส่ซี่โครงค่ะวันนี้ไม่ใช่มีแต่หมูสามชั้นนะคะวันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะอันนี้ครึ่งแผงเดี๋ยวอีกแผงครึ่งต้มอยู่เราใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะน้ำมันร้อนนิดนึงเราก็จะใส่เครื่องลงไปนะคะผัดให้เขาหอมนะคะแล้วเราก็จะใส่หมู รอให้เขาเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะน้ำมันหอยนะคะ ฝาเขียวซีอิ๊วนิดนึงค่ะเติมน้ำลงไปแป๊บหนึ่งน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บนะคะเราจะใส่ผงพะโล้ลงไปนะคะซองหนึ่งเพื่อความเข้มข้นเราให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะรสดีนิดนึงค่ะใส่ชูรสลงไปหน่อยเติมน้ำลงไปค่ะน้ำแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะอีกครึ่งชั่วโมงเราจะเอาไข่เป็ดใส่ลงไปเลยค่ะปิดฝาไว้อีกเลยค่ะว้าเมืองในหมอกตอนนี้เรามีคะน้าลวกลงไปเลยค่ะนี่ค่ะเราก็จะตักออก เรียบร้อยโรยลงไปนะคะพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเสร็จแล้วท่ามกลางฟ้าร้องหุ่มหุ่มหุ่มนะคะพะโล้ของเราดูหน้าตาก่อนค่ะ